สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่อยากจะมารีวิวสินค้าจากทางค่าย Oppo นะฮะ วันนี้อยู่กับเจ้าตัว OPPO A53 นะครับ เพิ่งเปิดตัวมาสดๆร้อนๆเลย ราคาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ 5,499 บาท ราคานี้ต้องบอกว่าสเปคนี่คือคุ้มค่ามากๆเพื่อนๆ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมีการอัปเกรดขึ้นมาจากเจ้าตัว Oppo A31 นี่คือเยอะมากนะครับ ถือได้ว่าใกล้เคียงกับเจ้าตัว Oppo A5 2020 เลยนะ ตัว Oppo A5 2020 ต้องบอกว่าขายดีตลาดแตกมากๆเลยเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้เห็นมือถือของ Oppo ที่มีสเปคใกล้เคียงกับตัว A5 2020 เลยนะ แล้วก็มีตัว Oppo A53 ตัวนี้แหละ ที่ถือว่าสเปคใกล้เคียงเลยแหละนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะมาแกะกล่องรีวิวเจ้าตัว Oppo A53 นะครับ วันนี้ได้มา 2 สีเลยนั่นก็คือสีดำแล้วก็สีบลูนะครับ ไม่พูดมากแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องรีวิวไปพร้อมๆกันเลย ภายในกล่องจะมีอะไรมาให้เราบ้าง เดี๋ยวมาลุ้นกันมาดูกันนะครับ เปิดกล่องออกมาปุ๊บนะจะมีกล่องอีกชั้นหนึ่งนะ <laughs> ทำไมต้องทำหลายชั้นด้วยเนี่ย กล่องแน่นมากเลยนะครับ เปิดออกมาเราก็จะเจอกับตัวเครื่องนะครับ นี่อยู่ในซีลเรียบร้อยแล้ว ภายในกล่องมีอะไรมาให้เราบ้างนะ กล่องเล็กเนี่ยจะมีเคสมาให้นะฮะ มีเคสใสมาให้ 1 ชิ้น เคสใสนี่ก็ เป็นแบบหนาๆหน่อยนะเพื่อนๆนะ จะไม่ได้บางมาก เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครอยากจะชอบบางๆนะครับ ก็อาจจะต้องซื้อใหม่นะ แต่ถ้าเผื่อว่าใครไม่อยากซื้อใหม่ก็ใช้แบบนี้แหละ พี่อยากคิดว่าหนาๆแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน มันจะได้ช่วยในเรื่องของการกันจอแตกนะครับ คู่มือการใช้งานมีมาให้เนาะ เข็มจิ้มซิมนะครับ ตัวนี้มีมาให้เหมือนกัน ต่อไปก็จะเป็นสาย USB นะครับ สาย USB เฮ้ย รอบนี้เขาให้มาเป็น Type C นะเพื่อนๆนะ นี่ถือว่าดีมากๆเลย อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น Type A นะครับ ยังไม่ใช่ C to C นะครับ โอเค สายชาร์จเป็นสาย USB ที่เป็น Type C นะ อะแดปเตอร์หัวชาร์จนี่ต้องบอกว่าอันใหญ่มากเพื่อนๆ หูฟังไม่มีนะ จะมีเฉพาะตัวอะแดปเตอร์หัวชาร์จแล้วก็สาย USB โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันที่การดีไซน์ตัวเครื่องก่อนเลย ต้องบอกว่ารอบนี้เขามาแบบระยิบระยับกันมากเลยนะ <laughs> ต้องบอกว่า Oppo รอบนี้นะฮะเขาจัดการดีไซน์มาแบบโดนใจแฟนๆ แน่นอนเพื่อนๆ ตัวเครื่องนี่คือสวยงามมากเลยนะ เครื่องราคาหลักพันแต่ความไฮโซนี่เทียบเท่ากับเครื่องหลักหมื่นได้เลยทีเดียวเพื่อนๆ แถมในเรื่องของสเปคตัวเครื่องเนี่ยต้องบอกว่ารอบนี้จัดเต็มนะฮะ ถือว่าใกล้เคียงกับ A5 2020 เลยนะ ในเรื่องของฝาหลังนะฮะ Oppo เขาบอกว่าดีไซน์ที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์นะฮะ ด้วยฝาหลังโค้งแบบ 3D ที่มีความระยิบระยับราวกับแสงสะท้อนบนผิวน้ำ มันก็จะเป็นประมาณนี้เพื่อนๆ ต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะครับ เรามาดูกันที่สี blue ก่อนละกันเพื่อนๆ โอ้โห สี blue เนี่ยมันมีการไล่เฉดสีด้วยนะ ด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าเหมือนออกน้ำทะเลประมาณนี้เพื่อนๆ แล้วก็ค่อยๆไล่เฉดสีขึ้นไป จนกลายเป็นสีบรอนซ์นะ ด้านบนจะเป็นออกบอลๆนะครับ แล้วด้านหลังเนี่ยคือดีไซน์เงาวิบเลยเพื่อนๆ เหมือนกระจกนะ มันเพิ่มความหรูหราขึ้นมาเกินจากราคาเครื่องไปเยอะเลย ดูสิ นี่คือสี blue นะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่สีดำกันบ้างนะ สีดำเนี่ยจะไม่มีการไล่เฉดสีนะ เท่าที่ดูตอนนี้ดูด้วยสายตาเปล่าๆนะฮะ จะเป็นสีออกกรมท่านะ มันจะไม่ใช่สีดำซะทีเดียวนะครับ หรูหราเหมือนกันเพื่อนๆ การดีไซน์พอมันเป็นแบบหลังเงาแล้วก็เงาเหมือนกระจกด้วยเนี่ย คือมันเพิ่มความหรูหราขึ้นมาได้ค่อนข้างเยอะ สีดำเนี่ยเหมาะกับคุณผู้ชายมากๆนะครับ ถ้าใครชอบในเรื่องของการเล่นแสงเล่นเงาเนี่ยสีดำเหมาะกับคุณผู้ชายเลยนะครับ ส่วนสี blue เนี่ยถ้าใครเป็นสายหวานๆนะฮะชอบสีแบบโทนสว่างๆสี blue ก็สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยนะ ในเรื่องของสเปคเนี่ยพี่เอบอกก็เลยว่าในงบประมาณ 5,000 นิดๆไม่เกิน 6,000 เนี่ยตัวนี้ถือว่าสเปคดีไม่แพ้แบรนด์อื่นเลยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าตัว OPPO A53 กันสักหน่อยเพื่อนๆดูซิว่าสเปคของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ปุ่มแล้วก็พอร์ตต่างๆของเจ้าตัว OPPO A53 นะครับดูซิว่าปุ่มเปิดอะไรอยู่ตรงไหนกันบ้างนะ เริ่มจากด้านล่างตัวเครื่องก่อนเลย ด้านล่างตัวเครื่องนะครับซ้ายมือสุดเนี่ยจะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 นะครับตามมาด้วยไมค์ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จตัวนี้เป็น Type C นะครับขวามือสุดเลยจะเป็นลำโพง ฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นปุ่ม power นะครับปุ่มเดียวเลยนะเนี่ย ส่วนด้านบนนะครับไม่มีไมค์ตัดเสียงรบกวนนะสำหรับใครที่เน้นในเรื่องของงานวิดีโอนะครับฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับแล้วก็จะเป็นปุ่ม volume บวก volume ลบเนาะช่องใส่ซิมการ์ดเนี่ยตัวนี้สามารถใส่ได้แบบ 3 สล็อตนะครับนั่นก็คือ2ซิมนาโนบวกกับอีก1 Memory Card นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันที่สเปคตัวเครื่องที่ตัว OPPO A53 กันหน่อยไปเพื่อนพี่ใหญ่ขออนุญาตเริ่มจากเรื่องของหน้าจอก่อนแล้วกันนะครับ OPPO A53 ตัวนี้การดีไซน์ของหน้าจอจะเป็นแบบ Neo Display นะฮะหรือว่าหน้าจอเป็นแบบพันก็ได้นะเรียกได้หลายแบบมากๆเลยหน้าจอแบบนี้นะครับส่วนในเรื่องของขนาดหน้าจอตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอ 6.5 นิ้ว ความละเอียดเป็น HD Plus นะครับสามารถดู YouTube ได้ที่ความละเอียดสูงสุดจะเป็น 720p แต่ที่เด็ดของมันนะครับก็คือในเรื่องของอัตรา refresh rate ของหน้าจอนี่เองเพื่อนๆ OPPO A53 ตัวนี้อัตรา refresh rate ของหน้าจออยู่ที่ 90 Hz เลยนะ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะฮะว่าเรทราคา 5,000 กว่าบาททุกวันนี้เราได้อัตรา refresh rate ของหน้าจอมาที่ 90 Hz แล้วเหรอ ต่อไปนี้นะฮะพี่อยากบอกก็เลยว่าอัตรา refresh rate ของหน้าจอเนี่ยเราจะเห็น 90 Hz ในงบประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาทเนี่ยออกมาอีกหลายรุ่นแน่นอนนะครับ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเขาแข่งกันอยู่แล้ว ในส่วนของ CPU นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ CPU ตัวใหม่ล่าสุดจากทางค่าย Snapdragon เลยนะ นั่นก็คือ Snapdragon 460 นะครับ ตัวนี้วิ่งอยู่ที่ความเร็ว 1.8 กิกะเฮิรตซ์นะฮะ ส่วนการ์ดจอเนี่ยตัวนี้มาพร้อมกับ Adreno 610 นะครับ เรามาดูกันที่ RAM กับ ROM กันหน่อยเพื่อนๆ ในส่วนของ RAM เนี่ยตัวนี้มาพร้อมกับ RAM 4 นะครับ แล้วก็ RAM ของเขาเนี่ยเป็นแบบ LPDDR4X อีกต่างหากนะ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยเพื่อนๆ ในส่วนของ Storage นะครับ ตัวนี้ให้มาที่ 64 กิก ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้เป็นแบบ UFS 2.1 นะ ปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นมือถือส่วนมากนะ จะให้เป็นแบบ eMMC แบบเก่านะครับ แต่ว่าตัวนี้ให้มาเป็นแบบ UFS 2.1 เลย เพราะฉะนั้นแล้วการอ่านการเขียนของ ROM เนี่ยมันจะประมวลผลได้เร็วกว่าเดิมค่อนข้างเยอะเลยนะ ส่วนถ้าใครนะฮะคิดว่า ROM 64 กิกเนี่ยไม่เพียงพอต่อการใช้งานเพื่อนๆสามารถใส่ micro SD card เพิ่มเติมได้สูงสุดอยู่ที่ 256 กิกกันเลยทีเดียว ในส่วนของเวอร์ชัน Android นะครับ A53 ตัวนี้มาพร้อมกับ Android 10 แล้วนะเพื่อนเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็มีการครอบทับด้วย Color OS 7.2 ซึ่งก็เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดอีกเหมือนกันนะครับ ในส่วนของกล้องกันหน่อยเพื่อนๆเรามาดูกันที่กล้องหน้านะครับ Oppo A53 ตัวนี้กล้องหน้าคือให้มาเยอะมากเพื่อนๆ 16 ล้านพิกเซลนะ ใน rate ราคานี้คุณได้ 16 ล้านพิกเซลเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาเลยรอบนี้ Oppo ค่อนข้างที่จะให้ความพิถีพิถันกับ A53 มาก ๆ เลย นอกจากความละเอียด 16 ล้านพิกเซลแล้วเนี่ย Oppo A53 ตัวนี้ยังมี AI Beauty 2.0 มาให้ใช้งานด้วยนะฮะ ใครที่เป็นสายเซลฟี่นะฮะ ชอบถ่ายรูปด้วยกล้องหน้า อัพลงโซเชียลต่างๆเนี่ยตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้ดีมากๆเพื่อนๆ ในส่วนของกล้องหลังนะฮะ ให้มาทั้งหมด 3 ตัวเพื่อนๆ กล้องหลักของเขาเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล ตัวต่อมาจะเป็นกล้อง macro นะฮะ ความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซล แล้วก็ตัวสุดท้ายเพื่อนๆจะเป็นกล้อง depth นะฮะ 2 ล้านพิกเซล ขาดก็แต่เลนส์วายเท่านั้น นี่ถ้าให้เลนส์วายมาเนี่ยจะเป็นสุดยอดสมาร์ทโฟนในงบประมาณไม่เกิน 6,000 บาทเลยนะ เสียดายนิดๆเพื่อนๆไม่มีกล้องมุมกว้างมาให้ใช้งานเนาะ ในส่วนของแบตเตอรี่กันหน่อยเพื่อนๆ A53 ตัวนี้ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะฮะ คือจะให้ต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้ว เพราะทางค่าย Oppo เนี่ย standard ทุกวันนี้ก็อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะฮะ เรียกได้เลยว่าเป็นรุ่นพื้นฐานนะกับความจุ 5,000 มิลลิแอมป์นอกจากนี้แล้วนะฮะ ข้อดีของเจ้าตัว OPPO A53 ก็คือ เครื่องตัวนี้สามารถที่จะรองรับชาร์จเร็วได้ด้วย 18 วัตต์ นี่ไม่ธรรมดาเลยเพื่อนนอกจากนี้แล้วนะฮะในเรื่องของระบบเสียงเนี่ยตัวนี้ลำโพงเป็นแบบสเตอริโอคู่อีกต่างหากเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอรรถรสบอกได้เลยว่ามาเต็มอีกแล้วเพื่อนๆในเรื่องของเสียงนะครับส่วนในเรื่องของการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับตัวนี้สามารถรองรับ Wi-Fi 2.4 GHz ก็ได้หรือว่าจะเป็น Wi-Fi 5.0 GHz ก็สามารถที่จะรองรับได้เหมือนกันและที่สำคัญนะการรับ Wi-Fi 5.0 GHz เนี่ยตัวนี้ถือว่ารับได้ไกลมากๆเลยเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันที่แถบเมนูต่างๆของตัว OPPO A53 กันหน่อยนะครับมีอะไรมาให้เราใช้งานกันบ้างเนาะ แถบด้านบนเนี่ยก็จะมีในส่วนของการบันทึกหน้าจอได้นะครับมีโหมดกลางคืนเนาะโหมดถนอมสายตาประมาณนี้เพื่อนๆส่วนหน้าที่2เนี่ยจะมีการล้างเนื้อที่เก็บข้อมูลนะครับโหมดประหยัดพลังงานตัว Hotspot เนาะ Oppo Share ประมาณนี้เพื่อนๆนี่คือในแถบของแถบทางลัดนะแล้วก็สามารถย้ายตำแหน่งได้นะแล้วแต่เพื่อนๆเลยส่วนแถบทางด้านขวามือตัวนี้นะครับเป็นแถบผู้ช่วยเนาะก็จะมีในส่วนของการแคปหน้าจอนะครับการบันทึกหน้าจอประมาณนี้แล้วก็สามารถที่จะบวกเพิ่มหรือว่าลบในส่วนที่เราไม่ได้ใช้งานก็ได้เหมือนกันนะอย่างเช่นตัวนี้ลบออกไปก็ได้นะครับเพิ่มในส่วนที่เราใช้งานบ่อยๆอย่างเช่น Google Chrome อะไรแบบนี้ประมาณนี้เพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็กดเสร็จแล้วไปได้เลยนี่คือแถบทางลัดนะครับมาดูกันที่เมนูต่างๆกันหน่อยเป็นไงกันบ้าง โหมดเครื่องบินซิมการ์ดและเครือข่ายมือถือโอเคเนาะ Wi-Fi อย่างที่บอกไปว่าโอ้โหเห็นสัญญาณรับสัญญาณได้ดีมากๆเลยเพื่อนๆ OPPO A53 นะคือบางแบรนด์บางรุ่นเนี่ยมองไม่เห็นเลยเพื่อนๆอย่าพูดเลยว่ายี่ห้ออะไรนะ <laughs> น่าจะรู้จักกันดีอยู่ในเรื่องของการรับสัญญาณการเชื่อมต่อไร้สายนะครับตัวนี้สามารถเป็น Hotspot แชร์ Wi-Fi ได้นะครับเพื่อนๆแถบการแจ้งเตือนจอแสดงผลนะครับตัวนี้ก็มีโหมดกลางคืนมาให้ใช้งานนะครับเพื่อนๆเผื่อว่าใครบางคนชอบเล่นมือถือตอนกลางคืนเนาะ ตัวนี้ก็หน้าจอจะเป็นสีดำแล้วนะครับ ต่อมานะครับเป็นโหมดถนอมสายตาตัวนี้ก็หน้าจอจะเป็นลักษณะโทนอุ่นๆประมาณนี้เพื่อนๆส่วนอัตรา refresh rate ของหน้าจอนะครับจะอยู่ที่ 60 Hz แล้วก็ 90 Hz นะถ้าอยากประหยัดแบตเนี่ยก็เอาไปที่ 60 Hz นะครับแต่ถ้าเผื่อว่าอยากจะได้ใช้งานแบบ feeling ลื่นๆอะไรแบบนี้เพื่อนๆก็เลือก 90 Hz ได้เช่นกันนะครับ นอกจากนี้แล้วนะฮะเราก็สามารถที่จะเลือกรูปแบบตัวอักษรได้นะฮะ มีให้เลือกเยอะเลยเพื่อนๆทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบเสียตังค์นะหรือว่าใครต้องการโหลด wallpaper ตัวนี้ก็มีเช่นกันนะครับต่อมานะฮะจะเป็นในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับก็จะมีการสแกนลายนิ้วมือแล้วก็เป็นการสแกนใบหน้านะครับ เพิ่มลายนิ้วมือกันหน่อย ทำต่อนะครับ ป้อนรหัสผ่านนะฮะเอาเป็น1หมดแล้วกัน โอเค เพิ่มลายนิ้วมือกันเลยเพื่อนๆนะมาสแกนกัน เสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลอง test กันหน่อย อ้าวล็อกหน้าจอแล้วนะ1 2 3เร็วอยู่เร็วอยู่1 2 3ก็ถือว่าสแกนได้อย่างรวดเร็วนะเพื่อนๆนะทีนี้เรามาดูกันที่การเพิ่มใบหน้านะครับ โอเคเพื่อนๆ ทำต่อนะครับ นะสแกนไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตล็อกหน้าจอก่อน โอ้โหเร็วเลยเนี่ย เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหม แสดงว่าการสแกนลายนิ้วมือการสแกนใบหน้าก็ถือว่าทำได้อย่างรวดเร็วทั้งคู่นะครับมาดูกันที่เมนูฟังก์ชันการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันหน่อยนะครับดูซิว่าสามารถทำอะไรได้บ้างอย่างแรกเลยเรามาดูกันในส่วนของงานวิดีโอก่อนละกันเพื่อนๆวิดีโอกล้องหลังสามารถอัดได้ที่ความละเอียดสูงสุดจะเป็นเท่าไหร่เนี่ย 1080p นะครับ30 frame rate แล้วก็จะเป็น 720p 30 frame rate นะครับโอเคมาดูกันที่วิดีโอกล้องหน้ากันหน่อย วิดีโอกล้องหน้าสามารถอัดได้ที่ความละเอียดสูงสุดจะเป็น 720p 30 frame rate แล้วก็จะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับได้เหมือนกันกับตัววิดีโอกล้องหลังนะเท่ากันเลยมาดูกันในส่วนของรูปถ่ายกันหน่อยทีนี้รูปถ่ายนะครับตัวนี้ความละเอียดของกล้องอย่างที่บอกไปว่า16ล้านพิกเซลคือชัดมากนะครับมีเมนู HDR นะครับมาให้ใช้งานเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของฟิลเตอร์ เยอะเลย นี่นะครับฟิลเตอร์ต่างๆมีให้ใช้งานเนาะ หมวด Beauty ล่ะสามารถทำอะไรได้บ้างตัวนี้หมวด Beauty ที่เป็น AI เนี่ยจะสามารถปรับค่าความเนียนอย่างเดียวนะเพื่อนๆนะไม่สามารถปรับรูปแบบของใบหน้าได้นะครับการถ่ายรูปคนก็เป็นการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนั่นแหละตัวนี้ก็สามารถถ่ายได้เหมือนกันพร้อมกับ AI Beauty เนี่ยก็สามารถทำงานไปด้วยได้คือบางแบรนด์เนี่ยพอเป็นการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอผิวหน้ามันจะไม่เนียนเพื่อนๆ Beauty ไม่ทำงานนะครับแต่ว่าตัวนี้ทำงานพร้อมกันไปได้เลย กล้องหลังนะฮะในส่วนของหมวดหน้าชัดหลังเบลอตัวนี้ก็Beauty ก็ทำงานไปด้วยได้พร้อมกันนะ ถือว่าโอเคอยู่ หมวดเพิ่มเติมนะครับก็จะมีหมวด macro สติ๊กเกอร์ Google Lens นะครับหมวดชำระผู้เชี่ยวชาญ pano ประมาณนี้เรียกได้ว่าฟังก์ชันพื้นฐานทุกอย่างก็มีให้มาแบบครบๆเลยนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องของงานวิดีโอเนี่ย 4K ยังไม่รองรับนะสำหรับตัว OPPO A53 นะครับมาดูกันในส่วนของการถ่ายรูปกันหน่อยเพื่อนๆ test พอเป็นน้ำจิ้มนะไปที่ด้านนอกไม่ได้เลยนะฮะฝนตกหนักมากมาดูกันที่กล้องหน้าก่อนละกันนะครับ16ล้านพิกเซลนะในเรื่องของความคมชัดนี่คือหายห่วงนะครับความละเอียดเยอะขนาดนี้ซูมในรายละเอียดเราจะเห็นได้เลยว่ารูปคมกริบเลยเพื่อนๆเห็นไหม โอ้โห รอยสิวอะไรแบบนี้ว่าเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ นี่คือรูปแรกนะ รูปนี้เป็นการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับถ่ายในห้องรีวิวนี่แหละออกไปด้านนอกไม่ได้เลยฝนตกหนักมากตัวแบบนะครับก็ตัดกันกับฉากหลังได้ค่อนข้างเนียนนะตัวนี้แต่ว่าพี่เอกไม่ได้เลือก beauty แบบจัดๆนะเพราะฉะนั้นแล้วริ้วรอยก็อาจจะพอมีบ้างนะครับในส่วนของหมวด beauty เนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกเอาตามใจชอบได้เลยว่าจะเอาเนียนมากหรือว่าเนียนน้อยรูปนี้นะครับเป็นการถ่ายด้วยกล้องหลักนะครับความละเอียดอยู่ที่13ล้านพิกเซลเนาะซูมรายละเอียดเราจะเห็นได้เลยว่าเรื่องของความคมชัดนี่คือยังไว้ใจได้นะครับ ดูดิ โอ้โหชัดมากเลยเพื่อนๆฝนตกหยุดใหม่ๆเลยนะฮะส่วนรูปนี้ก็ยังเป็นการถ่ายด้วยกล้องหลักอีกเหมือนเดิมเพื่อนๆสีสันความคมชัดนี่คือเหมือนจริงเลยนะสำหรับ OPPO A53 นะครับคือบางแบรนด์เนี่ยถ่ายรูปออกมาส่วนที่เป็นสีเขียวเนี่ยจะชอบติดเหลืองแต่ว่าตัวนี้สีสันก็คือเหมือนจริงมากเพื่อนๆถ่ายรูปออกมาได้ค่อนข้างตรงกับสีธรรมชาตินะครับรูปนี้นะครับเป็นการถ่ายระยะใกล้นะเรียกว่าเจ้าเต่าทองไหมเนี่ย <laughs> น่าจะเป็นเต่าทองนะมันจะขึ้นว่าเป็นเลนส์ macro เลยนะครับแล้วเรื่องของความคมชัดเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะ2ล้านพิกเซลนะฮะสามารถซูมดูรายละเอียดได้นะเห็นไหม เราเห็นรายละเอียดของตัวเต่าทองได้อย่างชัดเจนเลยตัวนี้ถือว่าดีมากนะฮะหรือว่าจะเป็นการถ่ายดอกไม้นะครับถ่ายส่วนที่เป็นสีเขียวของต้นไม้ใบหญ้าอะไรแบบเนี้ย AI เขาก็สามารถแยกแยะวิเคราะห์ซีนได้นะว่าเอ้ยสิ่งที่เราถ่ายนี่คือดอกไม้นะสิ่งที่เราถ่ายคือพืชสีเขียวนะอะไรแบบนี้เนาะเขาสามารถแยกแยะวิเคราะห์ซีนได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย AI ตัวนี้ถือว่าฉลาดพอตัวเลยนะส่วนในเรื่องของงานวิดีโอนะครับตัวนี้ 1080p 30 frame rate นะต้องบอกว่าเรื่องของความคมชัดไว้ใจได้อยู่นะฮะแต่ข้อเสียของมันคือเวลาเดินนี่คือมีอาการสั่นค่อนข้างแรงเพื่อนๆเดินทีก็โยกซ้ายทีขวาทีนะครับอันนี้อาจจะเป็นข้อเสียเนาะสำหรับตัว OPPO A53 คือในเรื่องของความนิ่งวิดีโอเนี่ยอาจจะยังไม่นิ่งนะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการ test วิดีโอของเจ้าตัว OPPO A53 นะครับ ความละเอียดที่จะได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับ สีสันความคมชัดเนี่ยต้องบอกว่าเหมือนจริงมากๆเลยนะ test การเดินดูหน่อยแล้วกัน อาจจะไม่ได้นิ่งมากเพื่อนๆ อันนี้คือย้อนแสงนะครับ test โฟกัสเนาะ วิดีโอเนี่ยเราสามารถที่จะซูมระหว่างถ่ายได้นะครับ ก็จะมี 2x นะครับ แล้วก็จะมี 5x เนาะ5x ก็จะสั่นๆนิดนึง มือจะต้องนิ่งนะครับ กลับมาที่ 1x นะ โอเค เดี๋ยวพี่เอกขอประมาณนี้แล้วกัน สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการ test วิดีโอกล้องหน้าของเจ้าตัว OPPO A53 นะครับ ความละเอียดที่จะได้สูงสุดจะเป็น 1080p ประมาณนี้เพื่อนๆ เดี๋ยวลอง test การเดินดูนะครับ นิ่งไม่นิ่งดูได้เลยนะ อากาศวันนี้ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ มุมมองมันก็จะได้ประมาณนี้แหละเพื่อนๆ ถ่ายแนวนอนนะครับ ก็ไม่ได้แคบนะ ถือว่ากำลังพอดีเลย ถ่ายแนวนอนประมาณนี้ โอเค
ในส่วนของการดูหนังฟังเพลงผ่านพวกแอป YouTube นะครับ สามารถดูได้ที่ความละเอียดสูงสุดจะเป็น 720p นะครับเพื่อนๆ โอ้โห เต้นจะเซ็กซี่ขนาดไหนคะเนี่ย สีสันของหน้าจอถือว่าสว่างสดใสใช้ได้เลยนะ และที่สำคัญเนี่ยคือมันเป็นการดีไซน์หน้าจอแบบพันแล้วเนี่ย หน้าจอตรงกล้องตรงนี้นะฮะ มันจะมาอยู่มุมล่างฝั่งซ้ายตรงนี้นะเห็นไหม เวลาที่เราดู เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอรรถรสมาเต็มเพื่อนๆมันไม่บดบังสายตานะครับ มา test ลำโพง OPPO A53 กันหน่อยนะครับ ลำโพงคู่สเตอริโอนะฮะ เปิดสุดเลยนะ โอ้โห ดังดีมากเพื่อนๆ เบสแบบอย่างแน่นน่ะ ส่วนเสียงแซกเสียงแหลมนะครับ อาจจะขาดความคมชัดไปนิดนึงนะ นิดเดียวจริงๆเพื่อนๆ ถ้าเสียงแซกเสียงแหลมคมได้มากกว่านี้นะจะ perfect ที่สุดเลย แต่โดยรวมนะถือว่าคุ้มค่าเกินราคาแล้วเพื่อนๆ โอเค มา test เกมกันหน่อยเพื่อนๆกับ Free Fire นะครับ มาดูกันที่การตั้งค่าตัวเครื่องนะ กราฟิกขั้นสูงนะครับ frame rate สูงตัวนี้เอาเป็นแบบขั้นสูงเลย Shadow แบบเปิดนะครับ ความคมชัดระดับสูง เอาเป็นแบบขั้นสูงนะครับ แล้วก็บันทึกหน้าจอไปด้วยนะ ไหวหรือเปล่าเนี่ย มาลองเล่นเกมกันเลยนะครับ
กราฟิกพวกภาพอะไรแบบนี้คือสวยนะเพื่อนนะ ตัวละครคมมากเลย แล้วก็ระหว่างที่บันทึกหน้าจอไปด้วยเนี่ยก็ถือว่าพอเล่นได้นะ มันไม่ได้หน่วงหรือว่าแหลกกระตุกอะไรเลย แต่คิดว่าถ้าไม่บันทึกหน้าจอน่าจะลื่นกว่านี้นะ โอ้โห ใครวะเนี่ย เจอแล้วเพื่อนเจอแล้ว เจอเป้าหมายแล้ว ตายไหม ไม่ตายอีก สำหรับใครที่สนใจสินค้านะครับ เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ลิงก์ที่พี่แปะเอาไว้เนี่ยเป็นร้านค้าที่ไว้ใจได้แน่นอน ถ้าเพื่อนๆสั่งซื้อสินค้าจากลิงก์ที่พี่แปะเอาไว้เนี่ยมั่นใจได้เลยว่าสินค้าที่ได้รับจะเป็นของแท้แน่นอนนะครับ แต่ถ้าหากว่าใครจะสั่งซื้อกับพี่ใหญ่โดยตรงก็ได้เหมือนกันนะครับ สามารถทักมาที่เพจร้านของพี่ใหญ่หรือว่าจะเป็น LINE แอดก็ได้นะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเช่นกันสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตาม ใครยังไม่กด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ